อันนี้
บวยไม่ดีไม่เป็นไร
สีชมพูแล้ว
ไป
ไป
เอาสีเข้มๆดีกว่าเนาะ ก็เอาสีอื่น
เรามีแก้วแล้วไงเรา
ไปเถอะไม่ต้องมายุ่งเขาหรอกแม่ ไปไหนอ่ะ
ลาบวยอ่ะอย่าลาบวยอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย116อ่ะ
เราจะเอาไงมาแลกที่เคาน์เตอร์เหรอ
ชิมบ๊วย กันเปะ
เอาตัวให้รอดเถอะ <laughs> เป็นไงมั่ง คนไม่กินเหล้า มาทางนี้มาถ่ายทางนี้ให้เรา
เอา ลองชิมดูครับ ถ้วยก็หลับไหมเหมือนกัน
นี่ อ่ะให้เฮียกินอีก
ให้เมาไปเลย
กันไปกันไป
กันไป
โอเค อะไรอ่ะ ใครเขาก็ไม่
นี่แป้งข้าวหมากก็ป่ะ แป้งข้าวหมากนั้น
จะเป็น
310 เยน
เป็นพวกเต้าหู้มากกว่าเอาไปละลายน้ำแล้วก็เป็นเหมือนเป็นไข่ตุ๋น
820ของหยิมเท่าไหร่นะ ของหยิมเท่าไหร่นะเนี่ย
อะไร เป็นแบบนี้เลยเหรอไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
อันนี้มันจะหรูกว่า
ไม่มีที่ชิม
ช็อกโก้คุกกี้
ขายในหมู่บ้านว่าแพงเหรอเอาไว้ไปช้อปปิ้งตอนนี้เวลาเข้าไปตลาดที่เขาพาไปตลาดคนเดิน
วันนี้แหละเย็นนี้ไปซื้อ
อย่างเงี้ย
พวกซูเปอร์
ไม่ต้องรีบหรอก
ซื้อซูเปอร์เย็นนี้แหละ
ของมันแพงก็ไม่ได้อยากจะซื้อแล้วอย่าไปจับของเขา
600 600
ไปดิ
อันนี้ body soap
เอาในห้องน้ำสิ
ฮะ
ก่อนจะกลับก็เอาขวดใส่ปั๊มใส่ไป <laughs> ใช่ไหมขวดเปล่าอ่ะ
เอาแบบเดิมเลย
ขวดเปล่าเรามีอยู่ ไปถามว่าได้มีตรงไหนอีก อิมอันนี้อิมอันนี้อะไรจ๊ะ เป็นเอาไปตุ๋นนะป่ะ ละลายน้ำป่ะ ทำเหมือนไข่ตุ๋นอะไรพวกนี้ป่ะ
มันเป็นไอ้นี่
เต้าหู้ป่ะ
เขาเรียกอะไรกากสาเก
อะไรวะ กากสาเกอ๋อ
ใช่กากสา